ไปใหญ่มากพี่
ปลาอะไรพี่
กระสูบครับ อยู่เป็นฝูงเลยอ่ะ
ตีเล่นหรือตี
ฮะ
ตีเล่นหรือตีไปกิน
ตกปล่อย
โอ้ตกปล่อย
เราทำอะไรเอาไปกินเหรอ
ครับอยากได้อยู่นะ ถ้าให้ก็เอาอ่ะ
เอามาเอาไป ติดอยู่นิดเดียวอ่ะมา แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปยัง
ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะไป
ถ่ายรูปไหมเนี่ย
เอาไปเลย
ขอบคุณครับ กดให้ไหม โอ้ตีนิดเดียวเอง
ก็ถึงบอกว่าติดนิดเดียว <laughs> ไม่ได้วัดเลย
เขาให้
เชื่อยังว่ามันอยู่ตรงนั้น
ใหญ่นะเนี่ยเมื่อกี้
ก็ใหญ่ก็บอกแล้วโทฟี่มาเอาข้างนอก
ใหญ่นะน่ะ เฮีย เฮ้ย
ปล่อยหนักนั่นไงเอาอยู่ งัดอีกทีวัดอีกที นั่นแหละเอาสวยๆ
เย็ดเค อืม โอ้ยขายโอ้ยขาย
มีซ้าย ค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไป
อือหือ โอ้ย
ขึ้นอีก
โอ้โห แกเพิ่งเคยตีป๊อปน้ำไหลแล้วแบบ
มันนะ
เต็มปากมันนี่มัน เดี๋ยวดู โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป เดี๋ยว หนึ่งสอง
เจ็ดโด
เป็นไง
ใครวะ รู้จักกันเลยโอ้โหแม่งดูดอย่างนี้เลยเหรอ
เชื่ออย่างว่ามิด
มิสคอเลย
สวิงเอ้ยไอครีมได้มาปะ
ไม่ต้องมาพี่มีแต่คีแพงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เฮ้ยปวดตายไหมเนี่ย
ไม่ได้เหน็บครีมมา
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร โห
มัน
แม่งย้อนขึ้นมาเลยอ่ะป๊อปเนี่ยอันนี้ยังอยู่กันน่ะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวกลับไปคุยให้
โอเคนะครับ
เดี๋ยวก่อนโอ้ปลากินอยู่อย่าพึ่ง
นี่ อ๋อช้าจากข้างล่าง
ครีมต้องเอามาแล้วนะ
ซื้อครีมถูกๆใช้ไหมพี่ ชาร์จจากข้างล่างนะครับ
อุ้มเลยอุ้มแบบนอนยาว อีกด้านนึงเนี่ย มันจะได้ เมื่อกี้เปลี่ยนมา ตัวนี้มันเล็กไปหน่อยวะ
น่ารักน่ารัก
ทำคลิปเลย ดีแล้วคราวนี้จะตกเป็นคนทำคลิปแล้วเว้ย
<laughs> ได้ มีหลายตัวพี่เดี๋ยว
ไม่เคย
ฝากติดอกไว้
ซื้อสายคาดมาแล้วเหมือนกัน เพราะว่าวันนั้นโดนด่าวันที่ไปคนเดียวอ่ะ
อ๋อ
บอกแล้วมึงไม่ทำคลิปไว้อ่ะ บอกทำไงอ่ะไปคนเดียวโซ่คนเดียว มึงก็เอากล้องตั้งไว้ดิบอกจะไปรู้ไหมล่ะ
ปล่อยนะครับ
ใช่
แล้ว
เมื่อกี้ตาม
เมื่อกี้นี่เลยพี่อันนั้นที่พี่บอกแหละหลังจากตรงนี้ไปอ่ะก็คือฝูงเดียวกันแหละ
ไปอีก หนึ่งตัว